เสียงปรบมือดังให้กับเฟิร์สข้าวตังจุงดังค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
และนี่คือ EP แรกค่ะจาก The Heart Killers ค่ะ ได้ดูพร้อมๆกันไป ได้ฟังเพลงเพลงนี้แบบสดๆด้วยทุกคนค่ะเป็นยังไงบ้างคะเพลงนี้ อะไรนะ ดีมากดีมาก เป็นยังไงบ้างทุกคนเมื่อกี้ได้ร้องเพลงนี้ เป็นครั้งแรกด้วยไหมเหนื่อยพักให้น้องได้พักเหนื่อยก่อนแป๊บหนึ่งให้น้องได้พักเหนื่อยก่อนแป๊บหนึ่งเพลงนี้มีชื่อว่า
ให้คุณพูดแล้วกันครับ
เจ้าของเพลงเจ้าของเพลง
ค่ะ เจ้าของเพลงเจ้าของเพลงนะคะ
This one
อ่ะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เราเล่นเราเล่น Destroy Love ครับ
ใช่ไหมคะเป็นเพลงประกอบซีรีส์นี่แหละด้วยใช่ไหมคะแล้วก็วันนี้เอามาร้องเป็น
ใช่ ครับผมใช่ครับ
feel หมู่คณะเลยเป็นหมู่มวลเป็น feel ชาวร็อกพวกเราดีไหมจ๊ะ
ใช่
ดีเพลงดีแล้ว EP 1ดีไหม ดีมากมันบอกว่ามันฟินมันบิดตัวมันอะไรจริง ๆ อย่างที่คุณโจ้ว่าและทุกคนว่าจริงๆมันเป็น feel แบบว่าน่ารักโรแมนติกสนุกสนาน
ใช่ครับ
แล้วก็มีมุกตลกตลกอะไรอย่างงี้ไม่ได้เป็นอย่างที่แบบว่าเฮ้ยน่ากลัวน่ากลัวอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่
ทุกคนได้ดูพร้อมๆกันเมื่อสักครู่นี้เป็นยังไงบ้างกับ EP แรก
เป็นยังไงล่ะเชื่อหรือยัง
เออบอกแล้วใช่ไหม
<laughs>
บอกแล้ว
เชื่อหรือยัง
romantic comedy
ใช่ไหม
ใช่ไหม
เออ นะคะ เด็กๆได้ดูพร้อมกับทุกๆคนค่ะ มันเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่เราได้เห็น
ครับ
feedback กันสดๆค่ะ เราได้เห็นทุกคนดูไปกับพร้อมๆกับเรา มันได้กรี๊ดได้กราดอะไรกันอย่างเงี้ย ในใจเป็นยังไงบ้างได้ดูพร้อมกับทุกคน
จริงๆไม่ต้องในใจก็ได้ครับเพราะว่านั่งอยู่ข้างบนทุกคนกรี๊ดเราก็กรี๊ดครับ
ค่ะ เออ
มันแบบ มันต้องจิกมือจิกเท้าจริงๆครับ
ค่ะ
ครับแล้วต้องบอกว่าเราพวกเราอ่ะไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะเรามาดู EP แรกพร้อมกันหมดทุกคนเลยไม่ใช่แค่ทุกคนเนี่ยทุกคนตรงนี้ด้วยใช่ครับก็นั่นแหละครับเราว่ามันได้ไวบ์ที่มันสดไปพร้อมๆกันแล้วก็
ค่ะ
โหมันดีนะ
อืม
ใช่ครับมันได้
ค่ะ มันเป็น มันนุบนิบมันไดเออมัน feel ว่าได้เห็น feedback สดๆ ไม่ต้องไปดูแบบว่าใน X หรือว่าในโซเชียลมีเดียต่างๆอะไรเงี้ยมันเห็นต่อหน้าต่อตากันเลยว่าเวลาเขาดูเราเขามี feedback ยังไงกันบ้างเนาะ
ครับ
ค่ะ จุงเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ค่อยมีใครปกติเท่าไหร่ ที่มีคนแบบหลุดโลกเต็มไปหมดเลยครับผม
อืม ค่ะ จ้ามัน
แต่ถ้าดูเมื่อกี้ดูผมดูปกติสุดแล้ว กับ ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่มามันยังไม่มา
ไม่เลยเหรอ
มันยังไม่มามันยังไม่มา
อ๋อยังไม่มาอ๋อนี่เป็น
ยังใช่ไหม
EP แรก
ใช่
ยังไม่ปล่อยออกมา
เปล่าแค่จะบอกว่าถ้าคิดอย่างนั้นคิดผิด
ค่ะ คุณคิดผิด
ใช่ครับ
ต้องรอติดตามไปเรื่อยๆนะคะน้องดังล่ะค่ะ
ใช่ครับผมก็ตอนนี้ก็ต้องการน้ำ
เขาต้องการน้ำก่อนอืม
ล้อเล่นล้อเล่นไม่ใช่ไม่ใช่ ก็เอาจริงๆนะ มันเป็นเรียกว่าแบบ magic มากๆอะตอนได้มานั่งดูการแสดงแบบของเรากับทุกคนพร้อมกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือมันจะได้แบบ reaction ที่มันสดมากๆ แบบกรี๊ดทุกคนกรี๊ดยังไง เรากรี๊ดอย่างนั้นเหมือนกันครับผมข้างหลัง อยากจะบอกเลยว่ากรี๊ดตัวบิดกันอยู่ข้างหลังครับผม นั่งกอดกันสี่คน เออ
นะคะ
ครับผมใช่
โอเคอ่ะอันนี้เป็นแค่ EP แรกมันต้องติดตามกันไปเรื่อยๆสำหรับ
ใช่
The Heart Killers นะคะ ให้ฝากไว้เลยดีกว่า ฝากติดตาม EP ต่อๆไปค่ะ หรือว่าหลายๆคนค่ะที่อาจจะอยู่ทางบ้านไม่ได้มาดู First EP กับเราในวันนี้ค่ะ วันนี้ค่ะสื่อมวลชนมากันอุ่นหนาฝาคั่งเลยทุกท่านได้ตั้งกล้องขึ้นมาตั้งอะไรขึ้นมาค่ะ ฝากทุกๆคนหน่อยค่ะ ฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อยค่ะ
ฝากครับ ฝากไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมาเอา
เอาเลย
เอาเลย ครับก็จริงๆ นี่แค่ EP 1นะทุกคน นี่แค่ EP ปูเรื่อง แต่ว่าเชื่อว่าทุกคนน่าจะดูแล้วรู้สึกดีไปพร้อมกับเราครับ บอกได้เลยว่า EP หลังจากนี้เนี่ยมีอะไรให้ติดตามมากกว่านี้แน่นอนครับ ฝากด้วยนะครับ
ค่ะค่ะพี่อ่ะเข้าตังซะหน่อย
ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ก็เห็นทุกคนมีเสียงกรี๊ดกราดแบบนี้ดีใจ ก็ทีมงานเชื่อว่าทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนหายเหนื่อยแล้วครับ ใช่ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาวันนี้แล้วก็ที่ดูทั้งหน้าจอด้วยทางบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลุยกันต่อครับ
ค่ะอ่ะพี่จุงซะหน่อยค่ะ
ได้ครับผมจริงๆวันนี้ก็มีโอกาสได้แบบเห็นรอยยิ้มของทุกคนเสียงหัวเราะของทุกคนพร้อมกันใน EP แรกก็หวังว่าไม่ว่าจะเป็น EP ไหน EP 2 EP 3แบบถัดไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเห็นรอยยิ้มและความสุขของทุกคนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมก็ฝากด้วยครับ
ค่ะ น้องดังล่ะคะ
ครับผมเพื่อนๆพี่ๆผมฝากไปหมดแล้วนะครับผมแต่ว่าไหนดูเวลาที่กี่โมงแล้วเอ๊ะมัน 3 ทุ่มครึ่งแล้วนี่หว่า
ทำไมล่ะทำไมสามทุ่มครึ่งทำไม
โอ้โห นี่มัน 3 ทุ่มครึ่งนะ
ยังไง
ถ้าเกิดทุกคนยังไม่อิ่มกับ EP 1นะครับผมสามารถดูย้อนหลังได้ที่
ครับ
iQIYI หรือว่า iq.com นะครับผม
สุดยอด
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม 3 ทุ่มครึ่งพอดีเลยนะครับ
ค่ะ
ฝาก Heart Killer ไว้ในใจด้วยนะครับ
ค่ะ ฝากไว้กับ international fans หน่อยค่ะ น้องดังค่ะ
Alright guys, so let me ask you, how was the first episode, guys? How hot is it? How hot is it? Can I hear your screams? Whoa. All right. So the first episode is finished, but you guys can still rewatch it in iQIYI and iq.com, guys. So please do watch and please follow the Heart Killers on the future episode. So thank you so much, guys. Love you.
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงนำจาก The Heart Killers ค่ะ First ข้าวตังจุงดังค่ะ
ครั
ขอบคุณนะคะ
บ
ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลค่ะคือความพิเศษของงานในวันนี้นะคะ The Heart Killers Love at First Kill ของเราในวันนี้นะคะยังไงต้องขอขอบพระคุณนะคะนักแสดงทุกท่านเลยนะคะ ทีมงานทุกท่านนะคะพี่โก้ผู้กำกับด้วยนะคะรวมถึงทุกท่านเลยนะคะที่มารับชมนะคะ First EP พร้อมๆกันในวันนี้เลยนะคะรวมถึงแฟนๆที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะ ใครที่ยังไม่ได้รับชมนะคะหรือว่าอาจจะอยากชมย้อนหลังอีกสักหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งใดๆก็ตามนะคะ สามารถดูออนไลน์นะคะเวอร์ชัน uncut ได้ค่ะ เวลา3ทุ่มครึ่งนะคะอย่างที่น้องดังบอกไปนะคะบน แอป iQIYI นะคะแล้วก็เว็บ iq.com ที่เดียวเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะหรือว่าใครนะคะที่อยากจะชมสดๆนะคะก็สามารถดูได้นะคะเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะคะ2 ทุ่มครึ่งนะคะทุกวัน
พุธครับทุกวันพุธครับทุกคน
เออนะคะโอเคจากภาพบรรยากาศในงานของเราในวันนี้นะคะก็สามารถนะคะลงนะคะผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะที่ได้แจ้งไปนะคะแฮชแท็กของเรานะคะ The Heart Killers EP 1 กันด้วยนะคะวันนี้ค่ะพวกเราทุกคนนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแต่ว่าหลังจากงานนะคะก็จะมี benefit นะคะให้ทุกท่านได้มาถ่ายภาพกับน้องๆกันด้วยนะคะพวกเราค่ะทีมงานค่ะนักแสดงค่ะจากซีรีส์เรื่องนี้นะคะ The Heart Killers นะคะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะคะพวกเราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ
Thank you
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ทักทายข้างบนหน่อยครับสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวซ้ายหรือขวาดีครับ ซ้ายก็ได้ครับ เจอกันครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับการทำ
ครับ
benefit นะคะการถ่ายภาพนะคะเดี๋ยวจะขอให้พี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะจัดการให้นะคะเดี๋ยวจะไล่เรียงกันนะคะขออนุญาตค่ะเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตนะคะจัดที่จัดทางพักสักเล็กสักน้อยก่อนนะคะขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ขออนุญาตเริ่มจาก wristband สีเขียวนะคะ